สวัสดีครับ มีท่านผู้ชม แนะนำมาว่าอยากจะให้ชวน ฝึกเกาช้าๆนะครับ อยากดูแพท pattern การเกาว่าเป็นยังไงนะครับ เพลงนี้ ก็จะทำคลิปนี้เพิ่มขึ้นมาคลิปหนึ่งนะครับ โดยปกติเพลงนี้อาจจะตีใช้ pick ก็ได้นะครับ แต่ว่า ก็ถ้าถ้าเกาก็จะได้เสียงอีกแบบหนึ่งนะครับ จะนิ่มขึ้นนะครับ สำหรับการเกานะครับที่ที่ผมใช้ก็จะมีหัวโป้งนะจะจะประจำเส้นเบสนะครับสี่ ห้า หก เราก็นิ้วชี้ นิ้วกลางแล้วก็นิ้วนางสามนิ้วก็จะประจำ เส้นสาม สอง หนึ่งตามลำดับเลยนะครับ เดี๋ยวเกาช้าๆนะครับผมฝึกมาด้วย ฝึกแบบโบราณนะไม่มี YouTube สมัยก่อนนะครับก็ฟังนั่งฟังก็แกะโน้ตทีละทีละตัวทีละตัวแล้วก็พยายามเล่นให้เหมือนต้นฉบับนะครับไม่แน่ใจว่าจะเล่นเหมือนต้นฉบับหรือเปล่านะครับ อ่า เดี๋ยวฝึกช้าๆนะครับ อ่าโอเคนะครับสำหรับมือใหม่นะฝึกเล่นก็น่าจะ เล่นตามกันทันนะครับ อ่าโอเคเดี๋ยวเพลงคลิปต่อๆไปก็จะนำเสนอ เทคนิคการเกาแบบอื่นๆอีกนะครับถ้ามี คอมเมนต์สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอได้นะครับขอบคุณสำหรับที่ คอมเมนต์มานะครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับคลิปนี้ไว้เท่านี้สวัสดีครับ